สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนการพยากรณ์รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปครับ ดวงรายวันประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน แปด สอง ปีฉลู ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงเช้าถึงเวลา สิบเจ็ดจุดห้าเก้า น วันนี้แนะนำให้ท่านทำความสะอาดบ้าน จัดจัดเก็บข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านที่ดูรกรุงรังหรือไม่สะอาด หรือจัดเก็บทำความสะอาดห้องพระหิ้งพระเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่านและคนอยู่อาศัยในบ้าน ด้านสุขภาพนะครับ ระมัดระวังเรื่องแขนข้างซ้ายเช่นปวดล้าปวดเมื่อยแขนตั้งแต่ไหล่จนถึงปลายนิ้วนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ วันนี้แนะนำให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และและเพื่อขอความร่มเย็นเป็นสุขแก่ครอบครัวและตนเอง ทำการสิ่งใดหรือกิจการสิ่งใดสมปรารถนานะครับ สุขภาพ ระวังบริเวณศีรษะเช่น ต้นไม้ล้มทับโดนศีรษะมีเลือดไหลหรือได้รับอุบัติเหตุจากไม้กระทบศีรษะ ลูกตาเบ้าตา บริเวณใบหน้าได้นะครับ ท่านที่เกิดวันอังคารวันนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางหรือโดยสารรถยนต์ไป เพื่อติดตามทวงหนี้หรือเกี่ยวกับการเงินนะครับ เหมาะกับอาชีพที่จะทำก็คือคนขับรถ กระเป๋ารถ ด้านสุขภาพระมัดระวังบริเวณท้องน้อย เช่นเป็นตะคริว หรือปวดปวดแสบมวนท้องมีแก๊สในกระเพาะได้ครับ ท่านที่เกิดวันพุธ วันนี้มีเกณฑ์ได้รับโชคโชคจากบุตรหลานบริวารหรือได้รับข่าวดีเช่นคนที่มีคู่สมรสแล้วอาจจะมีโอกาสตั้งครรภ์ได้ บุตรหลานบริวาร นำอาหาร ความอำนวยเครื่องอำนวยความสะดวกมาให้ สุขภาพระวังแน่นบริเวณหน้าอก อึดอัดหายใจไม่ค่อยคล่อง อาจจะมีอาการอาเจียนเพิ่มเติมนะครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี วันนี้ท่านมีเกณฑ์หรือมีความตั้งใจที่อยากจะมีการซ่อมบ้านที่อยู่อาศัย หรือปรับภูมิทัศน์ในที่ทำงาน หรือตรวจสภาพรถยนต์ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ด้านสุขภาพนะครับระมัดระวังเรื่องการขับถ่ายท้องอืดท้องเฟ้อ ถ่ายลำบาก ท่านที่เกิดวันศุกร์วันนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับของขวัญหรือโชคดีได้รับรางวัล ได้รับทรัพย์สินเงินทองจากผู้อุปถัมภ์หรือผู้ใหญ่หรือคนคนรักของท่านนะครับ ด้านสุขภาพระมัดระวังขาข้างขวาเช่นเดินสะดุดหรือลื่นล้มจากการเดิน ท่านที่เกิดวันเสาร์ วันนี้ท่านมีเกณฑ์ที่เจ้านายหรือบุพการีถ่ายทอดความรู้ ความรับผิดชอบของกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายหรือท่านอาจจะรับมอบหมายให้ทำธุรกิจแทน ด้านสุขภาพนะครับ ระมัดระวังแขนด้านขวาเช่นนิ้วล็อกปลายประสาทมือชา ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงเย็นตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป วันนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปเยี่ยมบุพการีหรือญาติผู้ใหญ่ที่เคยดูแลเกื้อกูลกันมา สุขภาพระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางเช่นข้อเท้าพลิก ปวดขาปวดน่องบริเวณด้านซ้ายได้นะครับ สีมงคลประจำวันนี้สีชมพูสีเขียวสีฟ้า ทิศมงคล ทิศเหนือทิศใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เวลามงคล แปดนาฬิกา เก้านาฬิกา สิบสามนาฬิกา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ไหว้จตุคามรามเทพเครื่องประดับเสริมมงคล ห้อยจี้ หยกหรือ เขียวส่อง วันนี้ ฤกษ์ออกรถพอใช้ได้ครับ